Star Candy นะคะ Starlens Soft Contact Lens นะคะ กล่องนี้ สิบ ชิ้นค่ะ เขาก็จะมีให้เลือกนะคะ พร้อมค่าสายตานะคะ ศูนย์จุดศูนย์ ถึง ลบแปด ถือว่ามีให้เลือกเยอะเลยนะคะ ความประทับใจจากผู้ใช้จริงหลายคนนะคะ ก็บอกว่าเลนส์ใส่สบาย แล้วก็สีดูเป็นธรรมชาติลายน่ารัก แล้วก็ช่วยให้ตาดูกลมโตขึ้นนะคะ บางท่านก็บอกว่าเหมาะกับคนที่ต้องการทั้งแฟชั่นแล้วก็สายตานะคะ บางท่านก็บอกว่าสีหวานๆนะคะ สรุปก็คือเป็นคอนแทคเลนส์ที่ปลอดภัยสำหรับใส่รายวันใส่ง่ายสีสวยแล้วก็ไม่หลอกตานะคะ แล้วก็จุดเด่น จุดแข็งที่น่าซื้อนะคะก็คือใส่ง่าย แล้วก็ไม่ต้องล้างนะคะ ใส่ได้คุ้มค่า สีสดใสไม่หลอกตา เหมาะกับลุคหวานๆหรือเสริมให้ตาดูแบบมีเสน่ห์นะคะ เลือกค่าสายตาได้กว้างนะคะ ตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์ จนถึง ลบแปด เลยนะคะ ถือว่าครอบคลุมทั้งสายตาปกติแล้วก็สายตาสั้นนะคะ เสริมลูกตากลม ตาดำกลมโตนะคะ ช่วยให้ตาดูแบบว่าดูสวยยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งที่เราจะต้องใช้เป็นเคล็ดลับนะคะ ในการใช้งานนะคะ ก็คือ หนึ่ง ขอใบสั่งยาจากจักษุแพทย์หรือร้านที่เชื่อถือได้ก่อนซื้อนะคะ ว่าค่าสายตาเราประมาณไหนเนาะ เราก็จะได้เลือกถูกนะคะ สอง ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งก่อนใส่ถอด สาม ก็คือใส่ครั้งแรกลองใส่ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงก่อนดูว่าอาการแห้งหรือระคายคอไหม ระคายเคืองไหมนะคะ แล้วก็หลังจากใช้แล้วนะคะ ทิ้งทันทีนะคะ แล้วใช้ใหม่แค่ชิ้นวันถัดไปเท่านั้นนะคะ สรุปโดยภาพรวมก็คือ Starlens ตัว Star Candy กล่องนี้นะคะ เหมาะมากกับผู้ที่ต้องการสายตาสั้น เสริมลุคแฟชั่นให้ตาดูหวาน แล้วก็กลมโตพร้อมคุณสมบัติของ Daily Lens นะคะ นี่ที่สะอาดแล้วก็สะดวกนะคะ คุณก็จะได้สีที่ธรรมชาติใสสบายเรียบหวาน แล้วก็ใช้งานสั้นๆ หรือใส่สวยๆในชีวิตประจำวันนะคะ ท่านใดสนใจก็ลองจิ้มลิงก์สั่งซื้อไปลองใช้กันดูนะคะ